หัวเชื้อเนี่ย
เป็น มันไม่ใช่หัวเชื้อมันเป็นแบบ
นี่ฮะ วันนี้เรามาเปลี่ยนน้ำมันนะฮะ
เหมือนเขาเรียกไอ้
น้ำมันเครื่องนะครับ Make in เยอรมนีนะฮะ
คล้ายๆหัวเชื้อแหละมันเป็นแบบ
Liquid Moly นะฮะ Motorbike สิบ
เป็นน้ำมัน
ดับเบิลยู สามสิบ นะฮะ
ด็อกเตอร์ฮิตเลอร์
นี่ สี่ทีนะฮะถ้าสองทีก็เหนื่อยแล้วสี่ทีก็
ผลิตโดยฮิตเลอร์เลยนี่
อืมทีเดียวก็เหนื่อยแล้ว
เอ้ ยใช่ไหมนี่ฮะก็
ผลิตโดยด็อกเตอร์ฮิตเลอร์
อ่านเอาฮะเออเป็นน้ำมันคุณภาพสูงเกรดสังเคราะห์นะฮะ โอเค มาเปลี่ยนกันเลย นู่น
นี่เจอกันเลย
นะฮะ นี่หลังจากคลิปที่แล้วนะฮะเป็นเป็นถาดรองสีใส
มันเอาไปผสมมันเอาไปผสมกับน้ำมันเบนซินตัวนี้
<laughs> รั่วฮะ
อืมน้ำมันเครื่อง
อันนี้เราก็ทำการขันโบลเบอร์สิบเจ็ดข้างล่างออกก่อนนะฮะ
เอาทำไมมันบอกว่า หมูผสมกับน้ำมันออโตลูปได้ด่ะ
นี่
สองทีนะ
พอขันโบลเสร็จแล้วนะฮะน้ำมันเครื่องก็จะเหี่ยวออกมานะ เหี่ยวออกมาเป็นสีดำๆขออนุญาตถ่ายไกลนะเพราะว่า
ไม่ได้สาระอะไรในการดูคลิปบอกเลย
เอาออกยัง ยังไม่ออกอีกนะ
ช่องที่มีแต่
ช่องนี้มีแต่ให้นะ
ให้ดูเอง
เออดูทั่วเลย นะก็ เออใครไอไอเจ้าของแบรนด์หรือเจ้าของที่อะไรเห็นเห็นเนี่ยมึงมึงต้องเข้ากูแล้วแหละมาเนี่ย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 กูโปรโมทให้ขนาดนี้เลยสด เนี่ยทำการขันเบอร์เบอร์สิบเจ็ดเอ้ยสะดุ้งนะฮะร้อนนิดนึง น้ำมันเครื่องก็ไหลโจกๆมานะเห็นไหม ไม่เห็นก็แล้วแต่มึงอะ
อ่านตัวอย่าง
มาดูว่า เห็นก็แล้วแต่มึงอะ ดูไหมอ่าไหนขยายให้อ่าเห็นเนาะอ่านะนะ นี่โจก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 อยู่นี่นี่ขาระยะไกลฮะขาระยะไกล มีเปลี่ยนอะไรอีกปะ
เปลี่ยนกองครับ
ฟองอยู่ไหน
เอาเขาว่าเขาว่ารอดแล้วเนี่ย
ฉาบเปลี่ยนมาแล้ว
ฮะมา
ขาพิง
อุตส่าห์ ที่ไม่ได้กินปีใหม่เขาแล้วนี่ ใช่
นี่ฮะ
รอดแล้วรอดแล้ว
เป็น Honda w a w e รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
เหมาะมา
ไอ
วิ่งเอ้ยเหมาะมานี่กันไหนแข่งม้าเนี่ย
นะฮะ ตัวนี้เลยเป็นหัวฉีดไหมครับตัวนี้
ครับ
เป็นหัวฉีด
แล้วแบบพาม้ามาวิ่ง
นี่เป็นหัวฉีดด้วยนะฮะ
ก็ไหน โอ้อยู่โคราช
ดูรถเขาบำรุงรักษาดีมากครับ
น่าจะได้
เป็นการทำให้น้ำมันเครื่องออกทุกหยดนะฮะ หลังจากน้ำมันเครื่องออกทุกหยด ทุกเม็ดแล้วนะฮะ เราก็ทำการใส่น้ำมันเครื่องตัวที่ดีที่สุดเข้าไปนะฮะ LIQUIMOLY นะฮะ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เสร็จปุ๊บเราก็ทำการขันเบอร์นะฮะเบอร์สิบเจ็ดนะฮะ ด้วยประแจปอนค่าแรงขันที่เท่าไหร่ฮะ ยี่สิบสี่นิวตัน
ครับ
นะฮะ พอขันเสร็จเรียบร้อยนะ ก็จะทำการเติม น้ำมันเครื่องชนิดพิเศษกรุ๊ปสามนะครับ LIQUIMOLY นะเข้าไป
ว่าง
อ่า ใช้น้ำมัน ล้าง ที อาร์ ดับเบิลยู อย่างดี เพื่อล้างเช็ค รอยรั่วนะฮะ เพราะน้ำมันตัวนี้มันจะสลายคราบออกอื่นๆนะครับมันจะเห็นรอยรั่วได้ชัดเจนว่ามีค่าน้ำมันตรงไหน เพราะว่าน้ำมันตัวนี้ลงไปตรงไหนแล้วมันจะแห้งเลยถูกไหม
ใช่
อืม เราจะเห็นรอยรั่วชัดเจนมาก อ่าตัวนั้นเป็นน้ำมันอะไรฮะ
นี่เป็นสารเติมแต่งผสมน้ำมันเครื่องครับ
นะฮะนี่อ๋อที่เรารีวิวก่อนนั้น สารเติมแต่งผสมมันเครื่องนะฮะ ใส่เข้าไปหมดหลอดเลยป่ะ
ครับ
ต่อน้ำ
ยี่สิบมิลลิลิตรต่อน้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรครับ
อ๋อยี่สิบมิลลิลิตรต่อน้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรนะฮะ นี่ครับเป็นสารเติมแต่งน้ำมันเครื่องทำให้การทำงานของน้ำมันเครื่องมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะฮะ นี่ครับเห็นอย่างนี้นะครับผมบอกเลย Made in เยอรมนีนะครับผม นี่ฮะ ต้องเขย่านิดนึงฮะ เพื่อให้สารมันเข้าที่เข้าทาง ปึ๊บเราก็ใช้นะฮะคัสเตอร์สแตนเลสอย่างดีนะฮะในการปาดหัวครับ ปึ๊บ ออกสีอะไรเนี่ย
ออกเทาๆครับ
อ๋อเป็นเออมันน่าจะเป็นน่าจะเป็นเคลือบพวกอะไรเนาะ
ครับ
นี่ฮะแล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ ยี่สิบมิลลิลิตรนะฮะต่อน้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรนะครับ ตัวนี้ใช้น้ำมันเครื่องหนึ่งลิตรแล้ว
ตัวนี้ใช้ ศูนย์จุดเจ็ด ครับ
ศูนย์จุดเจ็ดอ้าว
ก็ไม่ต้องเติมหมดหลอดครับ
อ๋อเอาเอา
แต่เติมหมดก็ได้ครับแต่ใส่เยอะไม่ดีคลัตช์ลื่นครับผม
ไม่ต้อง อ๋อ ลื่นเกินไปใช่ไหม
ครับ เออพอ
ยี่สิบมิลลิลิตรเราก็จะใช้แค่อ่าสิบเจ็ดมิลลิลิตรเท่านั้นนะ เจ็ดหรือสิบห้านะฮะ เสร็จปุ๊บเราก็จะมา แกะน้ำมันเครื่องนะฮะแล้วก็มาเช็คระดับน้ำมันเครื่องดูนะฮะ ว่าเราจะเติมที่เท่าไหร่ เอามันให้มันให้มาเจ็ดลิตรเนี่ย
อันนี้มัน หนึ่งลิตรก็จะใส่ใส่ไปประมาณเจ็ดร้อยครับ เหลือสามขีด
โอเคนะฮะ นะครับของแท้เลยนะแกะมาต้องมีตัวซีลนี่ตัวดึง อย่างนี้เลยนะจุก อย่างดีฮะ เราจะทำการเติมเข้าไปนะฮะโดยไม่ต้องใช้ กลวยเกยอะไรเลยนะฮะ นี่ครับ ถ้าเกินเราจะดูดออกนะฮะ
ไหลสา
เสร็จปุ๊บนะฮะ ก็ใส่ฝาเรียบร้อยนะลองสตาร์ทเช็คระดับน้ำมันเครื่องดูนะ
เช็คน็อตตัวล่างก่อน เช็คเพื่อความชัวร์
อ่าแล้วก็จะมาสตาร์ทนะครับเช็คระดับน้ำมันเครื่องดูนะฮะเราจะสตาร์ทรถทิ้งไว้สามวัน นะครับ
สามอันเลย
เพื่อให้น้ำมันเครื่องมันคงที่นะฮะ ที่สุด เราถึงจะเช็คอีกทีหนึ่งนะฮะว่าน้ำมันเครื่องระดับคงคงที่ไหม หลังจากเราสตาร์ททิ้งไว้สามวันนะครับ แล้วก็มาดูน้ำมันเครื่องครับระดับของน้ำมันเครื่องว่าโอเคไหมฮะ ถอยมาก่อนมาเช็คก่อนนะฮะ จะได้ ดูน้ำมันเครื่องชัดๆนะครับ โอเคฮะ
ครับ โอเคครับ
เรียบร้อยฮะมองเห็นครับเรียบร้อยฮะ
มองเห็นครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะฮะหัวฉีดฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ฮะไปแล้วสัตว์ สวัสดีฮะ